ย้อนกลับมาทางด้าน เจ้าหงายเจ้าช่วย
หมดเครื่องสำอางดึก มึงเครียดอะไรเนี่ย
อ่ะ
มึงเครียดเลย นั่งก้มหน้า นะ
ไม่เครียด ง่วงนอนเฉย
ชอบคือมึงไม่นอน
ๆนะ
โอ้พูดถึงนี่
รอใส่บาตร
เราใส่บาตรเมื่อเมื่อวานไปเล่นที่ไหนนะ
มาเลยครับตอนนี้
อะไรก็
วิทยาวิทยาวิทยา
มังสุมา
เสนาวิทยาไง สวัสดี
เจ้า
ถวายบังคม
เออโฮมไหมค่ะ
ยิ่งดึกยิ่งจืดไม่น่ามึงเนี่ย คิดว่าหล่อมากเนี่ยแต่งหน้าแบบนี้
เกาหลี
ช่างกล้าเนอะ
เกาหลายทีอะ หน้า
เป็นไรมึงหยิบมาเนี่ยพง
แกเป็นใครฉันเป็นใคร
อ่ะพงท่าน
ยิ่งลงไม่ดีอยู่
พงท่าน
แล้วผมไม่ดีลมไม่ดีเรื่องอะไร
นี่ แกถือดียังไงมานั่งบนบัลลังก์เจ้า ฮะ
ทำไม
ไม่ดูตาม้าตาเรือ
โจ๊กนั่งไม่ได้เจ้านั่งได้คนเดียว
โจ๊กไม่ดีอะไรมานั่งบัลลังก์เจ้านะ ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ไม่ได้เถียงเจ้าไงมันก็
ลง ลงไป
ไงเจ้าต้องดีกว่าอยู่แล้วล่ะ
ดียังไงวะ
อ้าวเจ้าก็แค่ดีมีหกใบแต่โจ๊กโจเมื่อไหร่ถกเลยแล้วล่ะ ลิ้นเล่นพันมาแล้วโจ๊กเนี่ย
สัตว์โจ๊ก
โจ๊กอะไรของมึง
โจ๊กโจ๊ก
จั่วนะ
จั่ว
ไม่ได้เรื่องเดียว เวลาเรามาสมาธิเรื่องใจอะไรขึ้นมาเจอแกสองคนไม่ได้เฉยๆอะไรแบบนี้ไม่เคยช่วยอะไรได้สักเรื่องนึงเลย
แล้วพวกน้องจะเห็นอะไรมาครับพี่ข้าบอกว่าฉันมาก็ไม่ใช่จะเหลือแล้วเธอเซ่
อะไรเลิฟเซเฮอ่ะน่าดูอ่ะ
หนังเข้าวันไหนอะเห็นตีตะก๊อกประกาศอยู่
เข้าวันที่สาม
มีนา
สาม
ไม่เดือนมีนาเข้าเดือนมีนา
เข้าวันที่สามเดือนมีนา รีบไปดูนะครับหนังดีเดี๋ยวออกวันที่สี่เดือนมีนา
ต้องออก
ล้อเล่น นะแล้วต้องออกไปดูเดี๋ยวคนเยอะ
ใช่ อ๋อนักแสดงต้องมา <laughs> ไว้อะไรที่ตะปอก วันที่สี่
ดูหน้าด้วยหน้าก็ไม่มีแล้วนะสีหน้าเนี่ย
อะไรนะ
เป็นอะไรเป็นอะไรมาเนี่ยงุนงิดอะไรเนี่ย
ฮะ
งุนงิดอะไร
ก็จะเล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าเล่าไปแล้วเนี่ย จะช่วยกันได้หรือเปล่าเพราะอารมณ์เสียมากๆเลยตอนนี้
พูดมาพูดมา
ช่วยได้ไหมนะ
พูดมา
ช่วยได้ไหม
ด้วยได้พระเจ้าค่ะ
ช่วยได้เจ้าที่ช่วยอ่ะ
ก็วันนี้เรามาจะมาไปเดินเล่นในสวน
อืม
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม โอ้โห เอวนี่แค่นี้
นี่คนหรือเสาบ้านเดียวแค่นี้เนี่ย
ไม่สาวมึงเล็กจังวะ
เออ นี่หุ่นนี่อย่างนี้เลย
นี่คนหรือท่อนสูงเนี่ย
เมื่อก่อนนะอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
อุ้มเลย
เป็นคน เสมอต้นเสมอปลาย
อ่าฮะ
โอ้หน้าตาสาสวยมาก
สวยมากไหม
เสียงก็ดีหน้าตาแบบจิ้มลิ้ม
ยิ้ม
ก็เลยเข้าไปคุยด้วย แต่พอคุยกันไปคุยกันมาใช่ไหมอยู่ดีๆพอผู้หญิงคนนั้น รู้ว่าเราชื่อว่ามังสุมา อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้น ก็วิ่งหนีไปเลยว่ะ
เอ้า ปะโถวิ่งหนีทำไม
แล้วมังสุมาก็แปลกใจไง
อ่ะ
งงก็งงแล้วก็เป็นห่วงด้วยวิ่งไปความดันขึ้นล้มไปสลบไปทำไง
เออ
ก็เลยวิ่งตามไปใช่ไหม
นี่หญิงสาวป่ะเนี่ยมีความดัน
สาวสาววัยรุ่นอากาศมันร้อนไงเออก็ตามไปตามไปพอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้วนะแต่ก็มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมาขวางทางเอาไว้
อ๋อ
ผู้ชายแก่คนนี้ไม่รู้ไปโกรธใครมา
ทำไม
มาถึงก็มาด่าด่าด่าเรามังสุมา
เอ้า
ใครจะไปทนได้
โอ้
ตั้งแต่เราเกิดมาไม่เคยมีใครมาด่าเรามังสุมาแบบนี้เรามังสุมาเลยตบหน้าไปสองครั้ง
ใช่ อ่ะ
แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยคงจะเจ็บเลยกระโดดจะเอาไม้มาตีเรามังสุมาแต่บังเอิญ
พระเจ้าค่ะ
ดาบที่มือเรามังสุมาไปเสียบอกผู้ชายแก่คนนั้น ตายเลยว่ามังช่วยมันหาย
โอ้ แล้วผู้ชาย
แล้วผู้ชายใครอะใคร
ผู้ชายแก่คนนั้นน่ะใครพระเจ้าค่ะ
ผู้ชายแก่คนนั้น เขาคือ พ่อปู่เมนทรา
เฮ้ย พ่อปู่มินทาตายแล้วเหรอ
ตายนานนี่เนี่ย
เพิ่งตาย
มันตายแต่ได้ปะตายก่อนวันที่สิบหกหวยออกบานเลย ข้างล่างนี่ออกห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เออ
ห้าศูนย์โอ้ยอายุพ่อปู่
จริงเหรอพ่อปู่โอ้โห
อืม
พ่อปู่มาวัยรุ่นจังวะห้าสิบ
พ่อปู่ โอ้อายุห้าสิบ
ห้าสิบ
ข้างบนอะไรนะ
โอ้โหอายุน้อยกว่าแม่ใคร แม่ห้าสิบสาม แม่มาจะมา
เหรอ
เออ
นี่
ตัวเองต้องกลับไปเรียกย่าแล้ว
ข้างบนอะไรไออะไรนะ
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
ไม่จำแม่นจังอ่ะ
ฮะ
ไม่จำแม่นจังอ่ะ
ฟังอยู่นั่งฟังพอดี
อ๋อ
ฟังฟังไหม
ฮะ
นั่งฟังไหม
ลุ้นแทนแม่
อืมแล้วเป็นไง
ฮะ
แล้วเป็นไง
อ๋อ
ทำหน้าอย่างเงี้ย
ลุ้นไง
อะไรเนี่ย
หน้าสติ๊กเกอร์ลาย
ตลก ตลกไหม
เฮ้ย
เอ้ยคิดถึงจนหายใจไม่ออก
ไม่ใช่ มันสติ๊กเกอร์ใครก็ไม่รู้
อะไร
รู้แล้วยังไม่ได้โหลดเลย สติ๊กเกอร์น้อง
รู้ได้ไงไม่โหลด
ไม่ต้องพูดเลย
จริงๆโหลดแล้ว
ไปเรื่องหวย
มันจะ
สติ๊กเกอร์ไลน์อ่ะ
มันยังพูดไม่ได้
ยังพูดไม่ได้ ยังเล็กอยู่ อะไรของกูทำอยู่เรื่อย
นี่แกสองคนอะไรเนี่ยได้บอกจะช่วยได้
ก็ปูไม่ตามก็ก็
ฮะ พูดไปเรื่อยเปื่อยเลย ฟังต่อนะพอพ่อปู่มีคาตายแล้วผู้หญิงคนนั้นโกรธละมังสุมาใหญ่เลย
พระเจ้าค่ะ
แล้วก็สาปแช่งละมังสุมาอีกต่างหาก
ถามว่ายังไงบ้าง
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า เราจะไม่ จะขอโกรธแล้วก็เกลียดละมังสุมา และที่สำคัญจะแก้แค้นให้กับพ่อปู่มินทราและผู้หญิงคนนั้นคือใครกันรู้ไหม
ไข่พระเจ้าค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นก็คือธิราวันหลานสาวของพ่อปู่มินทรา
โอ้โห
ธิราวัน จะไม่รักเรามังสุมาโอ้ เรามาเสียใจ
โอ้เงียบไอ้หนูไอ้หนูเอ้ยเงียบ
ตัวอะไรมันลองเลย
เขาจะอื้อนี่
โอ้ยเงียบเงียบพวกนั่นเดี๋ยวหาให้ใหม่อยากได้แบบไหนบอกโอ้โหสูงสูงขาวขาวเอวคอดคอดนมบึ้มบึ้มอยากได้แบบไหนไม่ต้องร้อง
มึงเก็บไว้คนเดียวหมดเลยนะที่พูดมาไม่ต้องมายุ่งเลย ฟังไว้เลย ถ้าเรามาสุมา ไม่ได้เจอที่เราอะ เรามาสุมา จะไม่ออกว่าขายการเมืองอีกต่อไป
อ้าว
และแกสองตัว อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีก
ไม่เว้นแม้แต่ ผู้ถูก
กระเทือนในคนดูเลย มีอยู่คนหนึ่งช่วยได้มีอยู่คนหนึ่งช่วยได้ชอบมาชอบ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง